คามันอยู่ที่สอง อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตอนนี้ราคามันอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบหก หมายความว่ามันก็ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปแตะราคาเดิมนะ ไฮเดิม แต่ตอนนี้การพุ่งของกราฟเนี่ยมัน มันผิดปกติมาก ผมว่ามันจะต้องมีข่าว เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูข่าวนะ เว็บที่ผมใช้ดูข่าวก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะอัดหน้าจอไปเลยดีกว่า ผมต้องปิดทุกอย่างก่อนนะ เพื่อที่จะให้ ทุกคนเห็นนะ โอเค เดี๋ยวปิดก่อน ปิดทั้งหมดก่อน Forex Factory เว็บที่ผมดูก็จะ Forex Factory อ่า ผมเข้ามา วันนี้เนาะ เดี๋ยวตั้งเวลาให้ตรงก่อน ปึ๊บ บวกเจ็ดนาที ยี่สิบสี่ชั่วโมง เซฟ โอเค อ่า พอเรามาดูเนาะ วันนี้ มีข่าวยูโร ยู เอส ใช่ครับ มีข่าวยูโร ยู เอส ซึ่ง ผลของข่าวเป็นยังไงฮะ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะ เพราะว่ามันสามทุ่มครึ่งแล้ว ข่าวมันตอน สามทุ่มเนี่ยของยูโรเนี่ยสามทุ่มไปแล้ว แต่ของ ยู เอส สามทุ่มครึ่งนี่ยังไม่ถึง ทีนี้พอมาดูกราฟเนี่ย โอ้โห คือ ช่วงเนี้ย ขยับไปก็ไม่เยอะมาก สองร้อย จุด เวลาวันที่มีข่าวเนี่ย กราฟมันจะมีการผันผวนที่ค่อนข้างสูงนะครับ ต้องระวัง แล้วมันมี ความผันผวนยังไง ความผันผวนมันคือถ้าเป็นข่าวของยูโร หรือว่าค่าเงินของตัวหน้าของคู่เงินเนี่ย ผลออกมาดี กราฟคู่เงินนั้นจะ พุ่งขึ้นหรือเป็นขาบาย แต่ถ้าเกิดว่ากราฟออกมา เอ้ย ราคาออกมาเป็นลบ หรือว่าราคาไม่ดีเนี่ย มันมีโอกาสที่จะพุ่งลง ณ ตอนนี้เนี่ย ผมมองว่ายูโรนี้มันแข็งตัวหรือไม่ เพราะว่ามันเป็นข่าวยูโรใช่ไหม เป็นข่าวยูโร เพราะฉะนั้นยูโรมันอาจจะแข็งตัวขึ้น ซึ่งก็ทำให้กราฟเนี่ยพุ่งขึ้น นะ อันนี้ก็บอกแล้วนะว่ามันคือ การวิเคราะห์ของผมล้วนๆ อย่าเอาไปตัดสินกับใคร ถ้าคุณอยากแม่นอยากเป๊ะจริงให้ไปดูหลายๆท่าน อันนี้ของผมเลยไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลย ทีนี้ indicator ที่ผมใช้หลักๆนะ ก็จะมี moving average ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อย นะ หรือว่าเราเรียกง่ายๆติดปากหรือได้ยินกันก็คือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย นั่นเอง ซึ่งเส้นนี้จะเป็นเส้นเฉลี่ยที่ ค่อนข้างที่จะเอามาเป็นสัญญาณของสัญญาณกราฟได้ค่อนข้างดีนะ คือเชื่อถือได้ระดับหนึ่งนะ ใช้ในการประเมินล่วงหน้าได้ แต่ก็ไม่ได้ทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค หลังจากที่ผมดูแล้ว อ่ะ โอเค มีข่าว และ สามทุ่มครึ่งเนี่ย จะมีข่าวอีก ซึ่งเป็นข่าวของ ยู เอส ถ้าข่าว ยู เอส ออกมาดี เป็นบวกเนี่ย เราจะไม่ลง detail ว่าคือข่าวอะไรนะ มัน คือเดี๋ยวทุกคนไปศึกษาเอาแล้วกัน เพราะว่าผมมองว่ามัน บางทีเราก็ไม่ต้องไปลึกขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่จะวางแผนเก็งกำไรขนาด ที่จะรีบกินช่วงระยะเวลาสั้นๆเนาะ โอเค ถ้า ยู เอส เป็นบวก กราฟมันจะพุ่งลง แต่ถ้ามันเป็นลบ กราฟก็ กราฟก็จะส่งเสริมให้ตัว กราฟของยูโรเยนเนี่ยพุ่งขึ้นต่อนะฮะ ซึ่งตอนนี้พุ่งขึ้นมาแล้ว สองร้อย จุด พอทุกคนเห็นตอนนี้สิ่งแรกที่ทุกคนคิดหรือว่าผมคิดโดยที่ยังไม่ไตร่ตรองนะ คิดแบบ ผมจะมองว่าเฮ้ยมันขึ้นขึ้นสูงแล้ว มันขึ้นสูงแล้วมันต้องลง ใช่ไหม ทุกคนจะคิดเงี้ยอ่ะดูดู time frame หนึ่งนาที โอ้โห สุดยอดเลย มันขึ้นมาแล้วอ่ะ มันขึ้นมาแล้ว มันต้องลงกลับมาที่เดิมแน่ๆสองร้อยจุดกินเงี้ยเงี้ยหวานหมูหวานหมู ทีนี้แต่หลังจากประสบการณ์ผมได้ทำมา ผมจะซื้อ buy อ่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมซื้อ buy มันขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วมันจะมีผลอะไร คือผมมองว่ามันทะลุเส้น เอ็ม เอ สองร้อย มา หลุดขอบ Bollinger Band สองร้อย ของผมมาเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดผมตั้งมัน สองร้อย นะ แล้วก็ใน time frame สิบห้า นาทีเห็นไหม เนี่ย หลุดทั้ง เอ็ม เอ สองร้อย หลุดทั้งขอบ Bollinger Band มันค่อนข้างจะชี้ชัดว่ามันมีการกลับตัวของกราฟ แล้วมันจะ มีการพุ่งขึ้น แต่อาจจะย่อตัวนิดนึงนะ เดี๋ยวทุกคนจะว่า เอ้ย พูดแต่ปากแล้วไม่ทำ ผม new order เลย ล็อต ศูนย์จุดหนึ่ง เคาะ buy ไม่ต้องคิดอะไร อ่า ซื้อไม่ได้ ทำไมอ่ะ ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ถูกแล้วนี่ ทำไมผมเปิดออเดอร์ไม่ได้วะ เดี๋ยวนะครับ ผมว่า อินเทอร์เน็ตผมน่าจะมีปัญหานะ ปุ๊บ ก็ปกติดีนะ อาจจะรู้ อาจจะรู้ทางเราฮะ อาจจะรู้ทางเราว่าเราเข้าถูก ซื้อ buy ไม่ให้ซื้อด้วย ผิดอะไรวะเนี่ย คู่เงินถูกแล้ว volume ถูกแล้ว stop loss โธ่ ทำไมไม่ให้ซื้อเนี่ย ซื้ออะไรผิดวะ เดี๋ยวนะ ทุกคน เลือก ไปที่ time frame หนึ่งนาทีแล้วกัน เอาใหม่ ไม่ให้ซื้อนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้อง คือโปรแกรมมันชอบเป็นอย่างนี้เว้ย เดี๋ยวผมจะไปซื้อใน ในโทรศัพท์ โทรศัพท์ผมอยู่ไหน โอเค ไม่ให้เราซื้อในโปรแกรมเราไปซื้อในโทรศัพท์ก็ได้ เทรด เทรด Forex นี่เราเล่นในโทรศัพท์ได้นะครับทุกคน มันชื่อว่าโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ตัวนี้ อ่า นี่ ทุกคนเห็นหรือเปล่า ซึ่งกราฟก็จะเป็นกราฟตัวเดียวกันนี่แหละ แต่ทีเนี้ย โอเค ปุ๊บ อ่า เห็นไหม มันจะเป็นกราฟตัวเดียวกัน เป๊ะ แค่มันมาอยู่ในมือถือ ทีนี้ราคามันอยู่ อ่า มันมีการย่อตัวลงมาแล้วนะ นี่คือจังหวะที่ดีนะ เพราะว่าพอมันย่อตัวเราจะมีโอกาสที่ช้อนที่ราคาต่ำ กว่าตอนนี้ ผม buy ไปเลย ปุ๊บ ล็อตจุดศูนย์หนึ่ง buy กด buy ก่อน เอ๊ะ ทำไมเขาบอกเงินเราไม่เพียงพอ ผมก็ซื้อปกตินะ หรือว่า margin ผมไม่เพียงพอเดี๋ยวนะทุกคน อ่า margin ไม่เพียงพอจริงด้วย เดี๋ยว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  ทำไมเป็นอย่างนั้น ขอแก้ margin แป๊บนึงนะ อ่ะ ทีนี้อ่ะได้ ทีนี้อ่ะได้ โอเคนะ ตอนนี้หลังจากที่เราแก้ ไปนี่ เฮ้ย เสียโอกาสเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ออเดอร์หนึ่งเราได้กำไรแล้วเนาะ เนี่ย เราได้กำไรไปแล้ว เดี๋ยวผมจะปิดออเดอร์นี้ทิ้ง เพราะว่ามัน อ่า โอเค อ่ะ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่นะฮะทุกคน ไป ไปดู ไปดูชั่วโมงหนึ่ง โอ้ กราฟยัง ใช้ได้อยู่เลย ทีนี้ สามทุ่มครึ่งแล้วไม่มีการกระดิก เดี๋ยวเราไปดู ไปดูข่าวกันว่าข่าวเป็นยังไง ผลของข่าวเป็นอย่างไร โอเคฮะ ข่าวเนี่ย ยู เอส ออกมาเป็นลบนะครับ ของวันที่ ยี่สิบแปด เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลดันให้กราฟเนี่ย พุ่งขึ้นอีกได้นะครับ ซึ่งมันก็น่าจะพุ่งขึ้นไปได้แหละ ตอนที่เรากำลังงม margin อยู่ แต่ว่าก็กระดุกกระดิกไม่มาก อาจจะเป็นข่าวที่ไม่สำคัญ โอเค ตอนนี้ทุกคนเห็นแล้วกราฟ กราฟกำลังลงมานะครับ กราฟกำลังลงมา แต่ว่ามันเป็นการย่อตัวนะ ผมมองว่าเนี่ย มันคือ เทรน มันยังเป็นเทรนขึ้นนะครับ ถ้าเรามองเทรนใหญ่เนี่ย มองสี่ชั่วโมงนี่คือเทรนใหญ่นี่ขึ้น strong ขึ้นแน่นอน แต่พอมาดูหนึ่งชั่วโมงเนี่ย จะเห็นว่าตั้งแต่เปิดสัปดาห์แรกมาเนี่ย จนมาถึงวันนี้เนี่ย มันลงมาตลอดเลย มันลงยาวมาจนถึง ช่วงเช้าวันนี้ แล้วก็ยังลงต่อไปช่วงประมาณช่วงบ่าย แต่ หลังจากเมื่อกี้ ชั่วโมงเมื่อกี้มาเนี่ย กราฟมีการพุ่งขึ้นจนทะลุขึ้นไป มันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกได้ว่า มันเตรียมที่จะวิ่งขึ้นต่อไปที่ราคาไฮเดิมได้ ผมจะเปิดออเดอร์ buy ทันทีเลย อ้าว ปั๊บ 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 buy ไม่พอ ไม่พออะไรอีก ไม่พออะไร เมื่อกี้เปลี่ยนไปแล้ว คุณจะเอาอะไร โอ้ ผมต้องเปลี่ยนเป็น ไม่จำกัด ทุกคน ต้องเปลี่ยนไม่จำกัด โอเค ปั๊บ อ่า ยังไม่ไป ปั๊บ อ่า ไม่จำกัดแล้ว ฝั่งนี้มาจิ้นว่าไง เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหม ดูในซับก่อน หลักประกันนี้ไม่เปลี่ยน เดี๋ยวเราปิดโปรแกรมแล้วเข้าใหม่ อืม ศูนย์ละเด้อ ศูนย์ละเด้อ โอเค มาดู Margin ไม่เปลี่ยน ทำไมไม่เปลี่ยน อ้าว โอเค เปลี่ยนแล้วฮะ ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว Margin เปลี่ยนแล้ว ผมซื้อได้แล้วนะ ผมเข้าออเดอร์ได้แล้ว ผมเข้าไปที่ล็อต ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง ซึ่งมันหมายความว่าถ้ากราฟมีการขึ้นที่ สิบ จุดเนี่ย มันจะบวกไป สามสิบ บาท อ่า จุดละ สาม บาทนั่นเอง แต่ถ้ามีการขึ้น ร้อย จุดก็จะกลายเป็น สามร้อย บาท ตอนนี้เนี่ยมันมี spread อยู่ประมาณ สิบ จุด จะเห็นว่าเราติดลบอยู่ประมาณ เท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบ กว่าบาท ก็คือ spread แล้วก็ส่วนที่มันติดลบลงมานะ มันจะเอามาคำนวณเป็นเงินที่เราได้ ซึ่งตอนนี้ผมตั้งเป็นสกุลเงินบาทนะ เพราะฉะนั้นขาดทุนกำไรตรงนี้คือหลักหน่วยบาทบ้านเราเลยนะครับ ก็คือ สามสิบเอ็ด บาท ผมมองว่ามันเป็นเทรนขึ้น เทรนใหญ่เป็นเทรนขึ้น แล้วทีนี้กราฟเนี่ย มันวิ่งใน time frame หนึ่งนาทีเนี่ย ขึ้นมาด้วย ด้วยสถานะของข่าวนะ ผมมองว่าเป็นสถานะของข่าว อาจจะไม่เทรน ไม่ใช่เทรนเลย ก็ว่าได้ เราเทรนเราต้องไปดู สิบห้า นาทีขึ้น สิบห้า นาทีก็เป็นการโดดตัวแบบ นะ ทะลุทะลวง แบบนี้อันตรายนะครับ จริงๆผมไม่แนะนำให้เข้า ถ้าคนถือหุ้นเขามองเขาจะมองว่าตรงนี้ไม่น่าเล่น คนที่ถืออยู่แล้วน่ะ ให้เก็บกินต่อไป ส่วนคนที่จะเข้าเนี่ยไม่ควรเข้า ซึ่งผมเข้าไปแล้ว โอเค หลังจากเราเปิดไปตอนนี้กำไรเรายี่สิบแปดบาท นี่คือสดๆนะฮะ เวลาสามทุ่มครึ่ง ผมจะทำการเทรดในสไตล์ของผมให้ดูเลยแล้วกัน โอเค อันดับแรกเปิดไปที่ time frame หนึ่งนาที เมื่อผมเปิดออเดอร์ buy แล้วอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปคือผมจะเปิดออเดอร์ sell ไม่ใช่เปิดแต่เป็นการตั้งรอออเดอร์ ยังไงอย่างนี้ครับ ผมจะทำการทำเป็น sell stop ไว้ sell stop คือถ้าราคามาถึงในตำแหน่งที่ผมตั้งไว้ให้เปิดออเดอร์ sell ลงมา ซึ่งมันจะทำการหักล้างกันกับออเดอร์แรก เข้าใจไหมครับ ทุกคนเข้าใจไหม มันจะหักล้างกันทำให้มันเกิดการล็อกขาดทุนหรือกำไรในช่วงเวลานั้นไว้ ทำให้กราฟต่อให้กราฟย่อตัวลงไปลึกแค่ไหน เราก็ไม่เสียเงิน หรือว่าถ้ามันมีการกลับตัวขึ้นมาเนี่ย เราก็รีบปิดออเดอร์ตัวที่เรา sell ไว้น่ะ ให้มันเป็นศูนย์ซะ ตัดออเดอร์นั้นทิ้งไปซะ เพื่อที่จะบวกต่อไปนั่นเอง คิดภาพไม่ออกหรอก เดี๋ยวเราดูเลยดีกว่า ผมเลือก pending เนาะ แล้วผมก็เลือกล็อต ล็อตที่เท่ากันนะครับ จำนวนล็อตต้องเท่ากัน เสร็จแล้วเรามาเลือกราคา ราคาตอนนี้อยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบสาม ผมจะไปตั้งไว้ที่ประมาณ low เดิมของ ของลูกคลื่น อ่ะ ลูกคลื่นดูยังไง เนี่ย นี่คือลูกคลื่นเก่า ผมมองว่านี่คือลูกคลื่นเก่า ทีนี้ราคามันตกมาต่ำกว่า low เดิมเนี่ย แสดงว่ามันมีโอกาสแกว่งเกิน low เดิมตรงเนี้ยไปเรียบร้อยแล้ว เรามาดูลูกคลื่นอีกลูกคลื่นหนึ่ง ลูกคลื่นเตี้ยตัวเนี้ย นี่แหละครับ ลูกคลื่นเตี้ย จริงๆจะมองตัวนี้ก็ได้นะ แต่ผมว่าตัวนี้มันใกล้ไป มันมาถึงแล้ว ราคามาถึงแล้ว มาเช็คแล้ว เพราะฉะนั้นค่อนข้างเสี่ยง ผมจะมามอง ลูกขึ้น ลูกเนี้ย ท้องขึ้นตัวเนี้ย ผมจะเอาราคานี้แหละ ซึ่งก็คือ เดี๋ยวนะ ห้าร้อยห้าสิบห้า เราเลือกก่อนค่อยปรับนะ ใช่ไหม ตอนนี้ เก้าร้อย มันต้อง เก้าร้อยห้าสิบห้า สิ อ๋อ แปดร้อยห้าสิบห้า โอเค แปดห้าห้า อย่างนี้ แล้วผมก็จะเคาะเปิดไป อ่า ตัวนี้มันจะเป็น อ่า ผมเปิดออเดอร์ผิดเลย เอาใหม่ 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 ปิดก่อน เนี่ย ต้องระวังนะฮะ อันนี้ทำคนล้างพอร์ตมาหลายรอบแล้ว ไม่ควรละผมนี่แหละ ให้เปิดเป็น sell stop นะครับ แล้วก็ราคาเดิมฮะ แปดห้าห้า ผมขออนุญาตใส่แว่นนะ ผมมอง มองไม่เห็นจริง โอเค ปุ๊บ เราเปิดไปเลย ปั๊บ อ่า อย่างนี้ อย่างนี้นะทุกคน ให้เปิดไปเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าถ้ากราฟมันติดลบลงมาเรื่อยๆ จนถึงเส้นที่เราตั้งไว้ มันจะเป็นการล็อกออเดอร์ ล็อกราคาไว้ เราจะขาดทุนแค่เท่านั้น แค่เท่าที่มันติดลบ แล้วหลังจากนั้นมันย่อตัวลงไปก็ช่างมัน จะย่อไปเท่าไหร่พันจุดก็ช่างมัน แล้วเราค่อยไปช้อนเอา หรือเราจะค่อยๆรอให้มันกลับมาเท่าทุน แล้วปิดออเดอร์นี้ทิ้ง แล้วบวกขึ้นไปอีก เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ซึ่งผมไม่รู้ว่าวันนี้ตลาดจะผันผวนไหมนะ เพราะว่าผม test ผมสดเลย นี่สดเลย อ่า ทุกคนจำได้ไหมตอนแรกที่เรามองกราฟเนี่ย เรามองว่ามันขึ้นแล้ว ถ้าเราใช้ความรู้สึกเนี่ย เราจะบอกว่ามันต้องลง เซนส์มันต้องลง มันขึ้นเยอะแล้วมันต้องลง แต่เราลืมไปดูเทรนใหญ่มันว่า เทรนใหญ่มันเป็นขาขึ้น เมื่อกี้มันย่อตัวมาแล้ว แล้วมันพุ่งขึ้น มันจะต้องย่อตัวอีกแน่นอน เพื่อที่จะขึ้นอีก อันนี้ผมคิดเองนะ เพื่อที่จะขึ้นอีก และจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันทะลุตัว high เดิมก่อนหน้านี้มาระดับหนึ่งแล้ว ทีนี้มันต้องไปเช็ค high เดิม เดิมมากกว่าเดิมอีก ซึ่งก็อยู่ที่ช่วงประมาณวันนี้วันพุธ มันอยู่ที่ประมาณวันจันทร์ เปิดราคามาวันจันทร์ช่วงประมาณช่วง ไม่ใช่วันจันทร์ดิวันที่ยี่สิบหก เออ ก็วันจันทร์ อ่า วันจันทร์ประมาณตีสอง ตีสองได้ไง มันต้องเปิด อืม ถูกละ ประมาณตี ใช่เหรอ อ่า เอาเป็นว่าประมาณวันจันทร์นะครับ มันอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่าไหร่นะ ไม่ใช่ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบห้า นั่นคือราคานั้นที่ตอนนี้กราฟเราจะต้องควรไปเช็ค หรืออย่างต่ำก็เป็น หนึ่งพัน เก้าสิบ อะไรแถวนี้นะครับ ผมมองว่าอย่างนั้นนะ แล้วถ้ามันทะลุขึ้นไปได้อีกเนี่ย ก็โอเคละ มันอาจจะทะลุเกิน สองพัน แน่นอน เพราะผมเคยเทรดตอนข้างใต้มาแล้ว ตอนนี้เราได้กำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นี่คือบาทแล้วนะ นี่คือทุน หนึ่งพัน บาทนะ ย้ำทุน หนึ่งพัน บาท โอเค พอกราฟมันขึ้นอย่างเงี้ยทุกคน สิ่งที่ผมจะทำต่อไปคือผมจะขยับไอ้ออเดอร์ตัวนี้ ออเดอร์ตัวที่จะเป็นตัว P P order อ่า P order สำหรับการ sell stop ขยับไล่กราฟขึ้นไปแบบนี้ ปั๊บ อ่า เห็นไหม ขยับไปเพื่อที่จะลดความเสี่ยงลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายเราจะกลายเป็นล็อก ล็อกกำไรแทน ตอนนี้เราล็อกขาดทุนอยู่ เพราะว่าถ้ามันต่ำมากกว่าออเดอร์แรกของเราเนี่ย มันขาดทุนแน่นอน แต่มันจะล็อกหลังจากขาดทุน แต่เราจะขยับกราฟตัวเนี้ย P order ตัวเนี้ยขึ้นไปช้อน ไปลอยไว้ใต้แท่งราคาเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ มันคล้ายๆกับการ take profit หรือการ stop loss แต่ว่าเราจะไม่เสียออเดอร์ไป ถ้าคุณไปตั้ง stop loss ไว้ใช่ไหม ตั้ง stop loss ไว้ ไล่ stop loss ขึ้นไปเรื่อยๆ ปุ๊บ พอราคามาถึงปั๊บ ตัดออเดอร์ทิ้งปุ๊บ คุณได้กำไรส่วนนั้น แต่คุณต้องรอเปิดออเดอร์ใหม่ หาจังหวะเปิดออเดอร์ใหม่ แต่วิธีของผมเนี่ย ผมมองว่าเราไม่ต้องเปิดออเดอร์ใหม่ เพราะการที่จะเข้าจังหวะหนึ่งเนี่ยหรือช็อตช็อตหนึ่งเนี่ย มันต้องวิเคราะห์นานมาก มันต้องหาจังหวะที่ดีมาก เมื่อเราเข้าไปดีแล้วเราไม่ควรเสียออเดอร์นั้นทิ้งไป เรารักษาออเดอร์นั้นไว้ เผื่อเทรนที่เราวิเคราะห์เนี่ยมันถูก ออเดอร์นี้จะทำกำไรให้เรามหาศาล แต่เราต้องมีเวลาให้กับมันนะ เราก็ต้อง save ให้ดีด้วย รักษาให้ดีออเดอร์นี้ โอเค ตอนนี้กำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เห็นไหมครับ ทุน หนึ่งพัน ผมปิดตอนนี้ผมได้กำไร หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท คิดเป็นกำไร สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมทำแค่นี้แล้วผมปิด แล้วพรุ่งนี้ผมมาทำแบบนี้ใหม่ คิดว่าผมจะทำได้ไหม สามสิบ วัน ทุกคนก็อาจว่าเออมันอาจเป็นไปได้ แต่สำหรับตัวผม ผมบอกเลยมันเป็นไปไม่ได้ ในทุกวันที่คุณเทรดเนี่ยคุณไม่รู้แน่นอนว่ากราฟจะเป็นยังไง แต่วันนี้เราวิเคราะห์มาถูกทาง อาจจะไม่ได้ถูกทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีการย่อตัวมาติดลบก็ได้ในอนาคตรอดูได้เลย แต่ตอนนี้ผมมองว่ามันเป็นเทรนขึ้นแน่นอน มันจะขัดขวางกับความรู้สึกคุณนะ เพราะว่าถ้าคุณมองกราฟเนี่ย มองโคลอย่างเงี้ย ยังไงก็มันต้องลงวะ ใช่ไหม คุณต้องมองว่ามันลงแน่เลย ซึ่งผมอะถ้าเอาแค่ความรู้สึกเนี่ย โอ้โห ขึ้นสูงเงี้ยเนี่ย มันต้องลงแน่ๆ เดี๋ยวไปกินขาลงเนี่ย มันลงมาถึง หกร้อยนี่แหม หลำๆเลย สี่ร้อย จุด สี่ร้อย จุด จุดละสามบาท สี่ สามสิบสองพันสอง หลอมๆอย่างเงี้ย เปิดออเดอร์ sell ไปสิจ๊ะ แล้วคุณจะรู้เลย โอเค ก็ตอนนี้คงต้องปล่อยไปเพราะว่า กราฟมันไม่ค่อยผันผวนนะทุกคน แต่ผมจะดูเรื่อยๆนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน หาจังหวะไปเรื่อยๆ ผมจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ช้อนดึงไปเรื่อยๆ ถ้ามีการเปลี่ยนออเดอร์หรือการคิดแบบไหนใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะอัดอีกทีหนึ่ง โอเคเนาะ โอเค โอเค เจอกัน